สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกชาวปวุฒิฟาร์มทุกท่านแล้วก็สวัสดี FC ผู้ที่ติดตามสายพันธุ์ปวุฒิฟาร์มทุกคนก็วันนี้ผมไก่ปวุฒิฟาร์มก็อยู่ที่ฟาร์มปวุฒิฟาร์มจังหวัดนครปฐมก็วันนี้เราพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องราว การส่งมอบพ่อพันธุ์อีกหนึ่งตัวที่เป็นไก่ปลดระวางในสายเลือดอันทรงคุณค่าที่ว่าเป็นพันธุกรรมที่ หลายๆคนชื่นชอบแล้วก็พัฒนา ส่งต่อสายพันธุ์รุ่นสู่รุ่นเป็นอย่างดีสำหรับสายเลือดนี้ก็คือเป็นสายเลือดเสือดำสังเวียนแตกวันนี้ก็จะเดินทางไปสู่จังหวัดกาฬสินธุ์อีกหนึ่งตัวด้วยกันก็ตัวนี้เป็นไก่ปลดระวางก็มีฝีไม้ลายมือดีแล้วก็เป็นไก่ที่กระดูกโครงสร้างเด่นแล้วก็เป็นไก่ที่มีความเร็วในตัวด้วยก็วันนี้ผมก็เลยเป็นในนามตัวแทนของเจมาส่งมอบให้ไปจังหวัดกาฬสินธุ์ก็มาดูกับ ไก่ปลดระวางวันนี้ที่จะไปเป็นพ่อพันธุ์ที่จังหวัดกาฬสินธุ์กันเลยครับผมก็ตัวนี้ก็คือ เป็นทายาทเจ้าเสือดำสังเวียนแตกเป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นไก่ ปลดระวางเนื่องด้วยตัวนี้เป็นไก่ที่มีฝีไม้ลายมือดีเป็นไก่ที่ว่าคมหน้าหงอนปากเร็วและตีแผลเดินเร็วด้วยก็เป็นไก่ที่ คิดเร็วทำเร็วแล้วก็คนตำแหน่งไว้หัวสูงแล้วก็เป็นไก่จกหน้าหงอนอาชีพ ตัวเนี้ย ตอนที่ยุคที่ผมปั้มคัดสรรอยู่ก็เป็นไก่ที่ว่าเริ่มทำแข็งแล้วแต่ว่าไฟสุดท้ายของการทำแข็งที่จะใส่งานเพื่อจะเอาไปชนก็ได้เกิดอุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องกระทบตาทางด้านนี้ทำให้ สูญเสียดวงตาไปก็เลยปลดระวางมากลายเป็นพ่อพันธุ์เก็บไว้แต่ยังไม่ได้เป็นพ่อพันธุ์เก็บไว้คือเป็นไก่ที่เราอยู่ในคอนโซลเกี่ยวกับไก่ที่ปลดระวางเรื่องสายพันธุ์ก็วันนี้ก็เลยได้มีพี่ท่านหนึ่งอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ก็ อยู่ซุ้ม ไร่แสงจันทร์ก็จังหวัดกาฬสินธุ์ก็ได้มีการทับทามเข้ามาทางแอดมินป่าติดต่อเข้ามาเพื่อจะต้องการทายาทที่จะเป็นเจ้าเสือดำสังเวียนแตกก็ตัวนี้ก็เลยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ ตอบโจทย์กับพี่ท่านนี้กับซุ้มกับฟาร์มนี้ที่ว่าอยากได้สายเลือดนี้พอดีก็เลยไก่ก็เลยจะมีเนื้อคู่ของมันที่จะเดินทางไปอยู่กับคนที่ชื่นชอบในสายพันธุ์นี้เช่นกันก็วันนี้ผมก็เลยได้มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสายเลือดเสือดำสังเวียนแตกอีกหนึ่งตัวที่จะเดินทางไปอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ก็อยู่กับซุ้มไร่แสงจันทร์ก็ฝากติดตามอีกหนึ่งซุ้มหนึ่งฟาร์มที่นำสายพันธุ์ Power Farm เข้าไปพัฒนาก็สำหรับสายเลือด Power Farm ก็ จะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไปก็จะคงความเป็นเบอร์แข้งแล้วก็จะสร้างผลงานอย่างต่อเนื่องก็เร็วนี้ก็เราจะเดินหน้า ทำตีขึ้นมาแบบอย่างต่อเนื่องให้ทุกท่านได้ติดตามก็รอติดตามกันเลยในสนามชนนะถ้าได้คู่เลยมาแจ้งอัปเดตกันก็เลยใช้ช่องทางนี้ประชาสัมพันธ์ในตัวเลยนะก็นี่คืออีกหนึ่งคน จะมาเป็นพ่อพันธุ์ที่จังหวัดกาฬสินธุ์สายเลือดเสือดำสังเวียนแตกฝากติดตามด้วยครับ วันนี้ผมไก่ว่าฟาร์มลาไปก่อนโอกาสหน้าพบกัน สวัสดีครับ